สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครยังคงพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทั้งในตลาดชุมชนและแคมป์คนงานก่อสร้างเกิดเป็นคลัสเตอร์ใหม่ในหลายเขตของกรุงเทพมหานครซึ่งภาครัฐได้มีมาตรการควบคุมอย่างเข้มงวดเพื่อลดการแพร่กระจายเชื้อออกสู่ชุมชนโดยรอบ ขณะที่เขตบางแคก่อนหน้านี้พบการระบาดในคลัสเตอร์ดังกล่าวเช่นกันปัจจุบันสามารถควบคุมได้แล้วเหลือเพียงบางแห่งที่ยังต้องเฝ้าระวังสูงสุดนางสาวรุจิราอารินผู้อำนวยการเขตบางแคกล่าวว่าจากการตรวจเชิงรุกของผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในโรงงานที่อยู่ในพื้นที่พบมีพนักงานติดเชื้อจำนวนหนึ่งจึงได้แนะนำให้ผู้ประกอบการปฏิบัติตามมาตรการและปิดทำการชั่วคราวเพื่อทำความสะอาดและฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อพร้อมเร่งปรับปรุงแก้ไขด้านสุขาภิบาลในสถานประกอบการของโรงงานทั้งการระบายอากาศการจัดการวัสดุอุปกรณ์ที่อาจมีการติดเชื้อการปรับปรุงภูมิทัศน์ปรับสภาพพื้นที่ในโรงงานและดูแลจัดการที่พักพนักงานนอกโรงงานรวมทั้งกำหนดให้ใช้มาตรการกักกันในพื้นที่หรือ Bubble and Seal เพื่อควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดโดยมีพนักงานจิตอาสาช่วยประสานงานและดูแลควบคุมพนักงานกลุ่มเสี่ยงให้ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด
เราเรียกว่า bubble ก็คือเวลาที่เขาเดินกลับจากโรงงานนะคะก็จะเดินเป็นแถวเลยจะมีเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทั้งเทศกิจอะค่ะก็จะกำกับแถวรวมถึงเจ้าหน้าที่ของโรงงานนะคะกำกับแถวจนกว่าเขาจะไปถึงที่พักซึ่งห้ามออกนอกเส้นทางแล้วกลางคืนก็จะมีทีมตำรวจอะค่ะเข้าไปคอยสอดส่องในซอยรวมถึงพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นผู้ดูแลอย่างดี
ขณะที่ประชาชนบางส่วนอาจวิตกกังวลหากต้องกักตัวเมื่อเป็นกลุ่มเสี่ยงผู้อำนวยการเขตบางแคยืนยันว่าทุกสำนักงานเขตพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนในกรณีดังกล่าวอย่างเต็มที่หากพื้นที่ใดพบการระบาดควรรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เร็วที่สุดเพื่อให้การควบคุมโรคมีประสิทธิภาพ
ทันทีที่กักตัวสิ่งแรกที่เราจะไปถึงก็คือถุงยังชีพก่อนเลยแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะดูตามความจำเป็นค่ะเช่นบางบ้านเนี่ยไม่มีญาติพี่น้องในละแวกนั้นเลยก็จะส่งอาหารให้3มื้อเลยซึ่งวิธีการของเราก็อาจจะเป็นถ้ามีจำนวนมากอะค่ะเราก็จะใช้ว่าจ้างร้านค้าที่อยู่ใกล้เคียงในชุมชนเนี่ยค่ะถ้าท่านทราบว่ามีผู้ติดเชื้อท่านโทรหาเขตเลยค่ะ
ปัจจุบันพื้นที่เขตบางแคสามารถควบคุมการระบาดในหลายคลัสเตอร์ได้ส่วนหนึ่งมาจากความร่วมมือของประชาชนในพื้นที่ร่วมกันปฏิบัติตามมาตรการต่างๆอย่างเคร่งครัดและสามารถนำไปปรับใช้กับพื้นที่อื่นๆต่อได้ทั้งนี้กรุงเทพมหานครได้กำหนดแผนบูรณาการปฏิบัติการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดในพื้นที่โดยจะดำเนินการในระดับเขตและบริหารจัดการในรูปแบบกลุ่มด้วยการให้สำนักงานเขตแต่ละพื้นที่บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานด้านความมั่นคงในการปฏิบัติงานเพื่อให้เป็นแนวทางเดียวกันทุกพื้นที่ทั่วกรุงเทพมหานคร เอกวินกากนิกเรียบเรียงปิยาพันธ์ยังเทียนรายงาน